พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Elpis Fallen Star นี่คือเกมมือถือแนว RPG จัดทีม แปด ตัวละครกราฟิกการต่อสู้ค่อนข้างน่ารักเลยครับ แต่ถ้าเป็น artwork ของตัวละครจะวาดออกมาในสไตล์อนิเมะดูดีเหมือนกันนะครับ ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือเกมนี้เขามี costume แจกฟรีให้เกือบทุกตัวละครเลยครับ แค่เราอัปเกรดตัวละครถึงตามที่กำหนดก็ได้มาใส่แล้ว
私の任務。
เอาล่ะทีนี้เรามาเริ่มรีวิวของจริงเลยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับการต่อสู้นี่ดูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีพลังงานบอกอยู่ด้วยนะ คลิกเข้าไปดูก็จะเห็นว่ามีเพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ dungeon ฟาร์มทรัพยากรนะฮะไต่หอคอย แต่เกมนี้มันจะลงไปในใต้ดินนะไม่ได้ไต่ขึ้นฟ้าอะไรแบบนั้น ส่วน Glory Land อันนี้ก็จะเป็นการ พี วี พี Arena กับผู้เล่นอื่น และ dungeon สุดท้ายจะเป็นการต่อสู้กับบอสนั่นเองครับก่อนจะเริ่มต่อสู้นะครับเขาก็จะมีให้เราจัดทีมก่อนครับแล้วกด Quick Deploy เลยก็ได้นะครับเขาจะจัดที่เหมาะสมให้แต่เราจะเชื่อไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งนะและผมจะบอกว่าทุกครั้งที่เรามีการจัดเนี่ยมันก็จะสุ่มจัดใหม่ให้เราตลอดเลยเห็นไหมครับนั่นแหละแล้วเราควรจัดยังไงใช่ไหมครับก็เหมือนเกมอื่นนั่นแหละครับท่านผู้ชมควรเอาสายแท้งหรือว่า ดี พี เอส ไปยืนตรงด้านหน้าก่อนนะครับและเวลาที่เราขยับตัวละครเราจะเห็นครับว่าตัวเนี้ยมันสามารถวางตรงไหนได้บ้าง และเส้นสีฟ้าเมื่อกี้ที่เห็นคือเราจะไปโจมตีตัวไหนก่อนนั่นเองครับบางทีเราอาจจะไปเจอพวกนักเวทที่ยิงแรงๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะหาตัวละครที่แอบไปหลอยด้านหลังได้แบบนี้เป็นต้นเห็นไหมครับนั่นแหละก็ลองลากๆวางๆดูกันละกันนะครับอ๋อแล้วก็เรื่องของการแพ้ทางชนะทางเกมนี้จะเป็นระบบห้าธาตุพื้นฐานนะครับไฟชนะไม้ไม้ชนะน้ำน้ำชนะไฟแล้วก็แสงมืดชนะกันเองครับส่วนอีกอันนึงที่ต้องจัดคือ Leader Skill ด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับเราคลิกที่ช่องว่างๆได้เลยแล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาใครเป็นหัวหน้านะครับถ้าเป็นช่วงแรกแนะนำน้องคนนี้นี่แหละที่เราได้มาฟรีตั้งแต่แรกเพราะว่าจะเพิ่มอัตรา crit สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการบล็อก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ลองลุยดูได้เลยนะครับเกมนี้เราไม่ต้องเล่นเองก็ได้นะครับดูด้านซ้ายบนมีเร่งความเร็วมี auto มาให้นะครับ auto คือ auto skill นะเพราะว่าเกมนี้น้องๆเขาสู้เองอยู่แล้วเรามีหน้าที่กด skill อย่างเดียวแต่เราไม่ต้องกดก็ได้อย่างที่เห็นนะครับก็น้องๆจะใช้ skill เรียงลำดับกันไปเลยนะครับและไม่ได้หมายความว่าจะกดทีเดียวแปดคนนะครับเขาจะให้เลือกดูด้านล่างก็ได้เห็นไหมเออนั่นแหละเราก็สามารถเลือกได้ว่าในจังหวะเนี้ยเราจะให้ตัวละครไหนใช้ skill นั่นเองนะครับผมที่เหลือเราก็มารอดูกันว่าทีมที่เราจัดเมื่อกี้เขาสู้ไหวหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าสู้ไม่ไหวเราก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนตัวละครอะไรก็ว่ากันไปครับส่วนตัวผมคิดว่าเล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะต้องจัดทีมแปดตัวละครก็ตาม ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกิจกรรมอื่นๆกันบ้างดีกว่านะครับเอาที่น่าสนใจหน่อยก็จะเป็น Glory Land หรือว่า พี วี พี นั่นเองนะครับเกมนี้เราสามารถเลือกเป้าหมายได้ก่อนลงไปต่อสู้ด้วยแล้วก็อย่าลืมจัดทีมป้องกันด้วยนะครับเวลาเราได้ตัวละครใหม่ๆมาอะไรมาเนาะเราก็จัดทีมให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ นอกจากจัดตัวละครแล้วนะครับด้านซ้ายล่างยังมี building ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็จะมี building มากขึ้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยจะวางอะไรไว้ตรงไหนนะครับผมมีทั้งกับดักนะครับที่ส่งผลทันทีเนาะเหยียบแล้วระเบิดเลยหรือว่าส่งผลตลอดเวลานะฮะเช่นทำให้ลดความเร็วลงอะไรเงี้ยหรือ barricade ก็เอาไว้ป้องกันได้นะครับผมก็จะป้องกันพวกสายที่อยู่ด้านหลังเป็นหลักอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากหรือน้อยนะอันนี้ก็ต้องลองเล่นกันดูเดี๋ยวลองมาดูบรรยากาศต่อสู้กับผู้เล่นอื่นดูบ้างนะฮะไม่รู้ว่าทีมของเราจะไหวหรือเปล่าครับเอาแล้วทีมเราไปล้วงหลังแล้วครับผมมาถึงเวลาเปิด skill ครับ ดูไม่รู้เรื่องเลยครับผมอ้าวฝั่งเราตายไปแล้วอ่ะโอ้โห มั่วมากครับที่มันมั่วมากเพราะอะไรเพราะว่าต่างฝ่ายต่าง skill สาดใส่กันแล้วก็มีกันฝ่ายละแปดคนนะครับดูจากทรงแล้วผมไม่น่าจะชนะได้ครับอ่ะไม่เป็นไรครับค่อยว่ากันใหม่ครับเดี๋ยวไปจัดทีมให้ดีๆกว่านี้ก่อน ส่วนการต่อสู้อีกอันนึงจะอยู่ข้างๆกันนะครับคือ Abyss Exploration ในนี้จะเป็นแผนที่ให้เราเดินได้เลยอิสระนะครับเราจะเดินไปไหนก็คลิกได้เลยครับแต่ว่าบางจุดมันจะมี item ให้เก็บมีศัตรูให้สู้อะไรแบบนี้ก็สำรวจให้หมดไปเลยกันละกันเนาะแล้วก็มันจะมีจุดที่สำคัญสำคัญดูด้านซ้ายตรงนี้มันมีเวลาบอกอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็รีบทำก่อนที่เวลาจะหายไปกันละกันเราสามารถกด go ตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวตัวละครเราจะเดินไปยังสถานที่ที่กำหนดให้เองครับส่วนที่มันโหลดนี้ไม่ต้องตกใจครับคือถ้ามันไกลเกินไปหรือว่ามันเข้าจุด warp อะไรเงี้ยเออมันก็จะโหลดแบบเมื่อกี้เนี่ยแหละครับส่วนอันนี้เขาบอกว่าให้เราทำการสำรวจตรงนี้ครับใช้แต้มหมากรุกหนึ่งแต้มแต่ว่าเกมเนี้ยเขาให้มาวันละห้าแต้มนั่นหมายความว่าพรุ่งนี้ผมค่อยมาสำรวจนะครับแล้วก็จะมีพวก dungeon ต่างๆที่มันเป็น dungeon พิเศษด้วยถ้าเกิดสังเกตดีๆในแผนที่ครับเขาจะมีบอกอยู่ตามจุดต่างๆเนี่ยเราลองคลิกไปดูก็ได้นะอย่างที่ที่ผมเจออันนี้คือ Ancient Rune นะครับมันจะเป็น dungeon พิเศษนะครับแต่การต่อสู้มันก็เหมือนกับเมื่อกี้นั่นแหละแค่มันอาจจะมีกติกาย่อยเพิ่มขึ้นมาเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่าง dungeon ที่ผมเจอครับก็คือต้องสู้ทั้งหมดสามนาทีนะครับต้องยืนให้ไหวด้วยแล้วต้องจัดการ monster ให้เร็วด้วยเพราะว่ามันมีการประเมินคะแนนอยู่ที่ด้านซ้ายด้วยนะครับพอเราเข้าร่วมกิจกรรมในนี้แล้วเนี่ยเราอาจจะได้รับแต้มมาใช้ในการแลกของด้วยนะครับดูด้านล่างครับมีคำสั่ง Exchange House อยู่นะครับผมอย่างเช่นก่อนหน้านี้ผมไปลุย dungeon อะไรมาก็ไม่รู้แหละนะครับได้แต้มมาสิบห้าแต้มนะครับก็สามารถเอามาแลกเปลี่ยนของรางวัลได้เลยที่นี่ส่วนการจะกลับไปยังด้านนอกก็คือให้ใช้คำสั่ง Return to Camp นะครับ ส่วนการต่อสู้อีกอันนึงมันจะเป็นกิจกรรมที่มาตามช่วงเวลาจะอยู่ด้านซ้ายล่างเลยครับกิจกรรมนี้คือ Heart to Heart เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามันมีกิจกรรมยุบยับเต็มไปหมดเลยใช่ไหมก็แนะนำให้ทำอันนี้ก่อนเลยครับ Heart Journey นะครับมันเป็นลักษณะของการตะลุย dungeon ตามเนื้อเรื่องนี่แหละครับก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องของของคนที่เห็นเมื่อกี้นั่นแหละเมื่อเราต่อสู้ชนะเราจะได้รับเฟืองมาครับก็เดี๋ยวจะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยน item ในกิจกรรมนี้เนี่ยแหละครับดูด้านซ้ายล่างก็ได้เห็นไหม Settlement Market นะครับผมมีของให้แลกเพียบเลยแล้วพอเราสู้ไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีคอนเทนต์อื่นๆปลดล็อกมาด้วยนะเช่นสู้กับบอสนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็ลองไปเล่นกันเองกันละกันเนาะแล้วก็ด้านซ้ายครับจะมี Side Story Record ก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องของน้องเขานั่นแหละครับให้เราอ่านแต่ในความเป็นจริงเราไม่ต้องอ่านก็ได้นะด้านขวาบนมีปุ่ม skip ครับ skip ไปเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวเขาจะสรุปเองว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนข้างๆการ Event Commission ก็คือภารกิจที่ให้ทำนั่นเองครับเช่นให้ไปต่อสู้ให้ไปดูเนื้อเรื่องนู่นนั่นนี่ก็สามารถมารับของรางวัลเพิ่มเติมได้ฟรีเป็นฟันเฟืองอีกแล้วนอกจากนี้ยังมีมินิเกมให้เล่นด้วยนะครับดูด้านบนจะมีคำสั่ง Golem Repair อยู่นะครับวันหนึ่งก็เล่นได้หนึ่งครั้งนะครับกด Start Repairing ได้เลยอันนี้มันจะเป็นมินิเกมต่อท่อครับก็คือมันจะสตาร์ทที่ตรงนี้ท่านผู้ชมก็ทำการเชื่อมต่อท่อให้มันไปยังทางออกให้ได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ลองหมุนมั่วๆมั่วๆดูกันละกันเนาะอันนี้เชื่อมกันเยอะแล้วเชื่อมมาทางนี้ได้แล้ว มาทางนี้ดีกว่านี่เป็นไงอันนี้คือเอ่อเราได้มาหลายตัวแล้วเนี่ยเลยแค่อันนี้อันเดียวเนาะ โอเคครบเรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ถึงจะผ่านครับแล้วก็อย่าลืมมาแวะรับรางวัลที่ด้านซ้ายล่างตรงนี้ด้วยนะครับผมรับได้ฟรีวันละหนึ่งครั้งนะวันละหนึ่งร้อยเฟืองครับผมแล้วก็ด้านซ้ายล่างก็จะมีกล่องของขวัญด้วยนะครับก็รับรางวัลเพิ่มเติมได้อีก และข้างๆ Golem Repair มีคำสั่งเช็คอินด้วยนะครับอันนี้เช็คอินย้อนหลังได้นะสมมติท่านผู้ชมเพิ่งมาเล่นวันนี้เลยก็สามารถเช็คอินได้เลยหกวันย้อนหลังครับส่วนถัดมาข้างๆกันอันนี้น่าสนใจครับก็คือมันเป็น Battle Pass นั่นเองนะครับก็เหมือนเกมอื่นๆนั่นแหละดูด้านซ้ายเมนูที่สองอันนี้คือจะมีภารกิจให้เราทำเป็นรายวันนะครับผมทำเสร็จปั๊บก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ใช่ไหมพอ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วก็รับรางวัลฟรีได้ที่บรรทัดแรกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรับรางวัลอีกบรรทัดหนึ่งก็ต้องเติมเงินนะครับซึ่งเติมเงินของเกมนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ราวๆหกร้อยบาทนะครับและก็จะได้รับ costume ของน้องคนนี้ด้วยนะครับเป็นไงชุดนี่ดูดีเอามากๆเลยครับเมื่อเราทำกิจกรรมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาที่ Event Commission ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะรับแต้มเฟืองเพิ่มครับพูดถึง costume เนี่ยเขามี Voucher อยู่ด้านขวาล่างด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น costume อีกรูปแบบหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเติมเงินก็จะได้ชุดของน้องคนนี้นะครับน้องคนนี้ก็คือคนที่ผมเอาขึ้นหน้าจอตรงนี้นั่นแหละครับเป็นตัวฟรีที่เราได้รับมาจากกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้านะครับมันแจกทั้งเซิร์ฟเวอร์แหละใครมาเล่นก็ไปรับที่จดหมายได้เลยนะอันนี้ผมรับมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็แจกของค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาปองกันบ้างดีกว่านะครับผมให้ดูตรงนี้เลยด้านขวาอันนี้แหละก็คือกาชาปองในตอนที่ผมเล่นอยู่นั้นมีทั้งหมดห้าตู้ใช่ไหมเนี่ยเออตู้แรกก็คือเป็นน้องคนนี้ครับงานดีใช้ได้เลยเนาะแล้วก็ตู้ที่สองก็เป็นน้องคนนี้นะครับตู้ที่สามก็เป็นน้องคนนี้สามตู้นี้คือจะเป็นตู้ limit หรือว่าตู้ pick up หมดเลยนะครับเวลาก็มีบอกอยู่แล้วนะครับว่ามันจะหมดเขตเมื่อไหร่นะครับส่วนตู้ที่ห้าเนี่ยจะเป็นตู้มือใหม่นะครับก็แนะนำว่าเปิดอันนี้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะการันตีห้าดาวแน่นอนจากการเปิดสามสิบใบและก็มันลดราคาอยู่ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับงั้นเดี๋ยวเปิดตู้นี้เลยกันแล้วกันนะครับวิธีการเปิดก็มันจะมีเหมือนกับคิ้วหรือว่าลูกเต๋าหลายๆหน้าอยู่นั่นแหละเราก็แตะแต่ละหน้าของลูกเต๋าได้เลยหรือเราจะกดด้านขวาบน skip ไปเลยก็ได้นะแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ใคร
イムノス所属
อืมคนแรกสามดาวครับผมตกใจหมดเลยนึกว่าจะสี่ดาวครับหุ่นดีขนาดนี้เอ้ยนี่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 สีทองสีทอง
自負社会されるものです。私たちの慈悲が堕落者の最後の救いになりますように。
อย่าบอกนะเปิดแปดใบแรกได้เลยอ่ะโอ้โหมาเลยเปิดแค่แปดใบแรกมาเลยครับผมได้น้องคางูยานะครับห้าดาวครับโอ้โหโชคดีสุดๆเลยอ่ะ
私はアビスレイユカゲル、招待に応じてまいりました。今日からあなたの探検隊でさん色使って聞いてきたこと
คนต่อไปน้องจัสมินนะครับคนนี้สองดาวนะครับผมคือ art เกมนี้ทำดีมากอ้าวสีทองมาอีกแล้วเหรอ
冗談だよ。うちはマリサポ、こんにちは。
ตกใจ
私は
<laughs> คนนี้สี่ดาวนะโอเคใช้ได้ใช้ได้
正式に配属されたよ。
ถ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้ก็สองดาวไปเนาะโอ้น้องคนนี้โลลี่เลยต้องรีบข้ามไวๆครับเดี๋ยว
メリッサちゃんは経験豊富で信頼できる人間だ。
เอฟบีไอมาหาถึงบ้านนะครับผมส่วนน้องคนนี้ซ้ำเนาะก็ข้ามไปอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็อีกคนนึงน้องทีน่าอันนี้ดาวเดียวนะเพิ่งเคยเจอเลย
うちはルーミアハンターだ。戦闘は私に任せて。みんなと一緒でこうに従う。
ถ้าเป็นสีเขียวจะเป็นดาวเดียวเนาะสีฟ้าจะเป็นสองดาวนะครับสีม่วงก็จะเป็นสามดาวเนาะอ่าก็มีซ้ำกันบ้างอะไรกันบ้างนะครับผม
メリッサちゃんは経験豊富で信頼できる。イムノス所属自負社会をされるものです。
แล้วก็สี่ดาวกับห้าดาวมันเป็นสีทองใช่ไหมแต่รู้สึกว่าห้าดาวเนี่ยมันจะอลังการมากกว่าครับผม
ことがあるのです。
ตอนแรกผมนึกว่าตู้นี้จะหายไปหลังจากที่เราได้ห้าดาวแล้วไม่หายนะครับยังสามารถเปิดได้อีกสองรอบเนาะเพราะว่าเขาให้เปิดสามสิบใบนะฮะอ่ะจัดไปครับผมเข้ารอบนี้ skip เลยก็แล้วกันนะครับดูซิว่าได้ห้าดาวบ้างไหมเฮ้ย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 สีทองมาหนึ่งสี่ดาวครับผมตอนแรกนึกว่าห้าดาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่ห้าดาวต้องเป็นอย่างนี้ของแท้ครับผมห้าดาวมาอีกแล้วน้องทิมมี่โอ้ยดีนะไม่ซ้ำกับคนเมื่อกี้เอ้ยมาอีกหนึ่งอันนี้สี่ดาวผมจำได้เพราะว่ามันจะไม่อลังการเท่าห้าดาวและนี่คือผลประกอบการรอบนี้นะฮะได้ห้าดาวเพิ่มอีกหนึ่งนะครับแล้วก็สีทองเพิ่มอีกสองเนาะ รอบสุดท้ายนี้ขอให้ได้น้องคนขวาสุดนะครับอ่ะลองดูเลยกันนะครับว่าจะยังไงครับ skip เหมือนเดิมอุ้ยสีทองมาสีทองมาครับอ่าสี่ดาวครับผมน้องกีมาแล้วก็ได้แค่คนเดียวนะครับสำหรับรอบนี้พอเราเปิดครบสามสิบใบเขาก็จะให้เราเลือกต่อเลยว่าจะเอาใครนะครับผมเล็งไว้แล้วว่าจะเอาน้องคนนี้ครับ ส่วนเพชรที่เหลือผมว่าผมจะเอาตู้นี้ก่อนครับน้องโกสซามูไรครับจัดไปเลยครับผมเขามีตั๋วมาให้ด้วยสิบใบนะอันนี้ก็ skip เหมือนเดิมครับเดี๋ยวไปลุ้นกันทีเดียวเลยครับว่าจะได้น้องเขาไหมรอบแรกไม่ได้นะครับผมได้แค่สี่ดาวเฉยๆใบหนึ่งรอบที่สองก็ยังไม่ได้นะครับได้สี่ดาวมาหนึ่งใบเฉยๆรอบที่สามก็ยังไม่ได้นะครับแต่ว่าได้สี่ดาวมาสามใบเลยทีเดียว และนี่คือรอบสุดท้ายของผมแล้วนะครับเพชรหมดแล้วครับมาลุ้นกันว่าจะได้หรือไม่ได้หุย
伝説を
ได้ครับแต่ไม่รู้ตรงหน้าตู้เปล่า ไม่ตรง <laughs> บุญมีแต่กำบังจริงๆแต่พอผมไปเปิดเว็บ tier list ของฝรั่งดูก็ปรากฏว่าเจสสิก้านี่อยู่ tier ศูนย์นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะถึงแม้ว่าจะหลุดน้องคนนี้มาได้เจสสิก้ามาก็ยังโอเคอยู่นะครับส่วนตัวฟรีที่เขาใช้คำว่าตัวฟรีได้ไหมตู้มือใหม่อ่ะสามคนนี้จะอยู่ tier หนึ่งนะครับส่วนน้องคางุยะที่ผมได้มาตั้งแต่แรกอยู่ tier สามครับส่วน rate กาชาปองเกมนี้ห้าดาวจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับและจะการันตีที่เจ็ดสิบ roll แน่นอนนะครับเราจะได้แน่นอนแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้หน้าตู้อย่างเมื่อกี้นั่นแหละครับซึ่งโอกาสที่จะได้ตัวหน้าตู้เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลุดไปแล้วเราจะได้รับตัวหน้าตู้แน่นอนในการที่เราเปิดได้ห้าดาวรอบถัดไปนั่นหมายความว่าถ้าเราดวงซวยที่สุดก็ต้องเปิดหนึ่งร้อยสี่สิบใบเราถึงจะได้ตัวที่อยู่หน้าตู้นั่นเองครับและแต้มกาชาที่เราเปิดนะครับมันจะรวมกันอยู่ทุกตู้เลยครับเห็นไหมตู้นี้ผมยังไม่ได้เปิดเลยนะครับก็จะมีแต้มอยู่เจ็ดตู้นี้ก็เช่นเดียวกันครับและแต้มเนี่ยสามารถที่จะโอนไปยังตู้ถัดๆไปได้ด้วยในอนาคต ส่วนการอัปเกรดตัวละครก็มาที่คำสั่ง Member ด้านซ้ายได้เลยอันนี้คือการเพิ่มเลเวลให้กับตัวละครนั่นเองครับท่านผู้ชมสามารถกดค้างไว้ได้เลยจนกว่าไอเทมจะหมด ทีนี้พออัปเกรดเต็มแล้วจะเปลี่ยนเป็นปุ่มโปรโมทนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปดูได้เลยเขาก็จะมีบอกครับว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับขาดของชิ้นไหนแตะดูได้นะครับเขามีบอกเลยว่ามัน drop มาจากที่ไหนบ้างนะครับผมโอ้อันนี้เขาบอกการันตีเลยนะไปลง dungeon นี้สิอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับถ้าเกิดว่าเราโปรโมทแล้วก็จะทำให้ level cap หรือว่า max level ของเราสูงขึ้นแล้วก็จะมี skill leader หรือว่า skill หัวหน้าพร้อมกับ status ที่มากขึ้นด้วยนั่นเองครับทีนี้พอเราทำการปลด limiter เสร็จแล้วตัวละครจะกลับกลายเป็นเลเวลหนึ่งอันนี้ก็ต้องมานั่งอัปเกรดกันใหม่นะครับส่วนต่อมาเป็นการอัปเกรด skill นะครับอันนี้ก็ไปลง dungeon รายวันมาก่อนเนาะก็สามารถเอาหนังสือนี่แหละครับมาให้น้องๆอ่านเพื่ออัปเกรดเลเวล skill ได้ ส่วนอันที่สาม Awaken อันนี้คือการตีบวกดาวนั่นเองครับ ถ้าเกิดเราเปิดกาชาซ้ำมาจะกลายเป็นเศษเกลือใช่ไหมนั่นแหละก็เอามาปลดล็อกได้ ก็จะรับ skill เพิ่มทุกๆ ครั้งที่มีการเพิ่มดาวเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดซ้ำมาได้เยอะใช้คำสั่ง Quick Awake ด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับเขาก็จะตีบวกให้เราเลยทีเดียว ส่วน costume เกมนี้ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ แค่เราอัปเกรดตัวละครถึงตามที่กำหนดก็จะได้รับ costume แบบใหม่ๆมาแล้วครับ ส่วนต่อมาคือ Emblem นะครับที่อยู่ด้านซ้ายถัดมา อันนี้อารมณ์ประมาณ item ที่สวมใส่ให้กับตัวละครนั่นเองนะครับ แต่ว่าเราจะต้องใส่ตามเซตด้วยนะครับ เขาจะมีแบบ สอง อันได้รับโบนัสเพิ่มเติม สาม อันได้รับโบนัสเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะครับ อ้าวแล้วเราควรจะใส่เซตไหนใช่ไหมครับ ในความเป็นจริงแล้วเกมมันมีบอกนะ กดตัวนี้เลยก็ได้ Emblem Recommended นะครับเขาจะบอกเลยว่าตัวนี้ควรจะใส่เซตนี้ จะเชื่อไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ การอัปเกรดอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่คำสั่ง Event นะครับผมแล้วก็ให้เราไปดูที่รูปคนที่อยู่ด้านซ้ายตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเราเพิ่งได้ตัวละครตัวไหนมาหรือว่ามีการอัปเกรดดาวขึ้นไปอะครับเขาจะให้เราทำการลงทะเบียนก็คือกดตัวนี้นี่แหละนะก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับแล้วก็เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จปั๊บเราจะได้รับ status โบนัสเพิ่มตามระดับดาวที่เรามีนั่นเองครับอย่างตอนนี้ผมมี ห้าสิบแปด ดาวก็ได้ status มาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ส่วนร้านค้าของเกมเนี่ยมันขายของอยู่เต็มไปหมดเลยครับ เช่นพวกแพ็ครายวันเติมเงินครั้งแรกนู่นนั่นเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกกันละกันนะครับ อันนี้คือจะเกี่ยวกับการเติมเงินเป็นหลัก ส่วนพวกสายฟรีก็มีนะครับ เมนูที่ สอง ตรงเนี้ย เออไม่ใช่ขอโทษโทษ อันที่ สาม อันที่ สาม อันที่สามเนี่ยมันจะมีรางวัลตามเลเวลแจกให้เราฟรีหรือมารับด้วยกันละกันนะครับ แล้วก็บางรายการเนี่ยเราเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในเกมก็ได้รับแต้มมาเพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนเหมือนกัน ก็คืออยู่ที่ Spark Trade ตรงนี้ อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือถ้าจะไม่ผิดได้มาจากการเปิดกระชับปองเนาะ ก็เอาแต้มมาแลกของเพิ่มเติมได้เลยนะครับ มีทั้งของอัปเกรดแล้วก็ของเรียกตัวละคร อันนี้คือเป็นตั๋วเรียกตัวละครนะ ทีนี้ดูด้านซ้ายมันจะมีอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเป็นแต้มสีแดงนะครับ อันนี้เขามีการอธิบายไว้นะครับว่าถ้าเป็นแต้มสีแดงเนี่ยต้องเปิดกระชับปองซ้ำตัวที่เป็นระดับสี่ดาวกับห้าดาวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่งเปิดได้ตัวแรกยังไม่ได้นะ เขาบอกว่าต้องเป็นตัวที่สองถึงหกเนาะ พอเราสามารถที่จะตีบวกดาวจนตันได้แล้วนะครับ เวลาที่เราได้ตัวที่เจ็ดมา มันจะไม่ได้เศษตัวละครแล้วถูกไหมครับ มันก็จะกลายเป็นเจ้าหนี้เลย ก็จะได้รับแต้มมากกว่านั่นเองครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ก็มีอยู่ สอง จุดใหญ่ๆนะครับ ก็คืออยากจะให้ใครมาโชว์ตรงนี้ครับ ให้กดตรงนี้นะครับ เนี่ยมันลางๆอยู่ที่เป็นรูปเสื้อนั่นแหละ เราคลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็เลือกได้เลยจะเอาใครเข้าใครออก สามารถใส่ได้ทั้งหมด ห้า คนด้วยกัน ส่วนอีกอันนึงจะอยู่ด้านขวาบนนะครับที่เป็นขีดสามขีดนะครับแตะเข้ามาได้เลยครับแล้วก็จะมีรูปฟันเฟืองอยู่อีกทีหนึ่งนะครับคือคำสั่ง setting นั่นเองครับเข้ามาก็จะเจอเรื่องของการล็อกอินก่อนเลยใครไม่ได้ล็อกอินก็สามารถมาทำการล็อกอินได้นะครับมีทั้งการเชื่อมต่อด้วยอีเมล Google แล้วก็ Facebook นะครับจะลบ ไอ ดี ก็ทำได้นะครับอันนี้ก็ลองไปลบกันเองแล้วกันเนาะแล้วก็จะมีคำสั่งเกมอ่าเนื่องจากเกมนี้ไม่ได้มีการปรับกราฟิกแต่ว่าปรับ frame rate ได้อันนี้ผมเปิดสุดแล้วตามที่เห็นนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการลดขนาด ยู ไอ ด้วยคือบางทีใครไปเล่นในมือถือแล้วมันอยู่ชิดมือถือด้านซ้ายหรือด้านขวาจนเกินไปอะไรเงี้ยเราก็สามารถเลื่อนให้มันขยับเข้ามาได้จะได้กดถนัดขึ้นส่วน Combat อันนี้ก็คือจะเป็นการโชว์สถานะต่างๆนู่นนั่นนี่รวมไปถึงการแสดงแอนิเมชันด้วยใช่ไหมครับเออนั่นแหละเรามาปิดมาเปิดได้ที่นี่เลย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันนะครับผมใครที่กำลังรอเกมใหม่ๆอยู่ก็โปรดอดใจรอนิดนึงนะครับเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศก็ต้องขอใช้เวลาเล็กน้อย